ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันผลงานใหม่ของน้องมิวศุภศิษฎ์กันบ้างค่ะเรียกว่าเป็นซิงเกิลล่าสุดนะช่างละมุนซะเหลือเกินเพราะคนหน้ามนคนหน้ารอมิวศุภศิษฎ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเพลงประกอบละครนะฮะเวลากามเทพนั่นเองค่ะชื่อเพลงว่า Our Time นะคะเพลงนี้ค่ะใครฟังก็ต้องหลงรักน้องมิวศุภศิษฎ์ใครฟังนะคะก็อยากจะดูละครเรื่องเวลากามเทพอย่างแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่าการถ่ายทอดเรื่องราวลงในบทเพลง Our Time ค่ะเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยเห็นภาพเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยรู้ซึ้งในมุมของความรักที่มันกลมกล่อมและละมุนละไมนะคะพูดไปเล็กซี่ก็รู้สึกทันทีค่ะว่ามันช่างหวานซึ้งมันช่างกลมกล่อมและมีความสุขนะคุณผู้ชมนอกจากเพลง Our Time เพลงประกอบละครนะเวลากามเทพแล้วนอกจากน้องมิวศุภศิษฎ์แล้วยังมีนักร้องอีกหลากหลายท่านที่มาร่วมรังสรรค์ผลงานถ่ายทอดแปดบทเพลงค่ะลงมาเป็นเพลงประกอบละครนะคุณผู้ชมเริ่มต้นกันที่นี่เลยคุณผู้ชมคุณปราโมทวิเลปนะ น้องแกงส้มธนทัศน์คุณป๊อปปองกูลซีซั่นไฟ น้องแก้มวิชญานีแค่นี้ไม่พอค่ะได้น้องบูมสหรัฐนะฮะมาร่วมโชว์หรือว่าถ่ายทอดบทเพลงนี้ด้วยแล้วก็อีกหนึ่งคนค่ะอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยเอามาให้กับผู้ชมเป็นน้ำจิ้มนั่นก็คือน้องมิวศุภศิษฎ์นะกับเพลงใหม่ล่าสุด Our Time นั่นเองและต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยค่ะเป็นความกลมกล่อมและความละมุนที่เกิดขึ้นผ่านบทเพลง Our Time นั่นเองนะคะใครหลายๆคนเนี่ยเคยฟังผลงานเพลงของน้องมิวศุภศิษฎ์หลายๆคนก็หลงรักมิวศุภศิษฎ์ไปแล้วแต่ครั้งนี้บอกคุณผู้ชมเลยค่ะถ้าใครได้มีโอกาสฟัง Our Time ในเวอร์ชั่นของน้องมิวศุภศิษฎ์รับรองค่ะคุณจะหลงรักมิวศุภศิษฎ์มากยิ่งขึ้นเพราะอะไรเพราะการถ่ายทอดนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเห็นภาพในทันทีว่าภาพหรือว่าละครที่เราได้ดูกันผ่านบทเพลงผ่านเนื้อหาที่ผ่านการกลั่น การร้องมาจากนักร้องคนที่เรารักมันทำให้เห็นภาพในส่วนของละครและก็ต้องบอกเลยค่ะว่ากระแสการตอบรับดีมากๆนะ เล็กซี่บอกแบบนี้เลยค่ะว่าละครเรื่องใดจะเอาแพลตฟอร์มนี้ไปใช้ก็ได้นะ คือการเอาศิลปินนักร้องมาร่วมกันถ่ายทอดในมุมมองความรัก มุมมองของเนื้อหาละครที่แตกต่างกันออกไป ตัวแทนของพระเอก ตัวแทนของนางเอก ตัวแทนของคนแอบรัก ตัวแทนของคนแอบชอบ ตัวแทนของเรื่องราวเส้นเรื่องที่เกิดขึ้นในละครเรื่องนั้นๆ รับรองค่ะ กระแสการตอบรับในส่วนของละครจะดีขึ้นอย่างแน่นอน อย่างกับเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเวลากามเทพเรตติ้งทะลุทะลวงเช่นกันนะคุณผู้ชม รวมไปถึงค่ะฝากผลงานเพลงล่าสุดระมุนที่สุดเพราะคุณนั่นคือเพลง Our Time นะคะของน้องมิวศุภศิษฎ์ค่ะ เขาทำอะไรก็มักจะเป็นกระแส เขาทำอะไรก็มักจะมีคนพูดถึงนะคะก็ต้องบอกค่ะเล็กซี่เป็นหนึ่งคนค่ะที่นำเสนอเรื่องราวของน้องมิวศุภศิษฎ์อยู่บ่อยครั้ง เพราะอะไร เพราะว่า หนึ่ง น้องน่ารัก สอง ผลงานน้องประจักษ์แล้วเห็นได้ชัดมากๆ นอกจากผลงานเพลงที่นำเสนอในวันนี้นะ Our Time ค่ะคุณผู้ชม รอเลยในส่วนของซีรีส์นะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตในส่วนของซีรีส์ด้วย ตอนนี้เนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่นะคุณผู้ชม ในฐานะน้องมิวศุภศิษฎ์เป็นผู้จัดด้วย แล้วก็ในส่วนของละครที่น้องเนี่ยนะคะจะเล่นละครให้กับค่ายใด ให้กับเรื่องใด ให้กับช่องใดรอติดตามเลย รวมไปถึงปีนี้จะมีโปรเจกต์พิเศษพิเศษมากมายของน้องมิวศุภศิษฎ์เกิดขึ้นอีกหลากหลายโปรเจกต์อย่างแน่นอน เอาเป็นว่าเปิดจอรอดูได้เลยนะคะ ขยี้บันเทิงของเราอัปเดตเรื่องราวของดาราทุกค่าย ทุกสังกัดอย่างแน่นอนนะคะ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เราพร้อมนำเสนอค่ะ วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงของเราหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok Search ไปได้ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะ รับชมเราสดๆ ผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชม ตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปฝึกร้องเพลง Our Time ก่อนค่ะ